เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม GG-GAMER นะครับ กับเกม Horizon Zero Dawn Part ที่ 4 ครับผม โอเคครับ หลังจากที่ สู้กับใครไม่รู้ครับ ตัวโกงเผ่าไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วพ่อเราก็เสียชีวิตไปแล้วครับ เราต้องไปสืบหาความจริง แต่ก่อนอื่นผมขออัพ skill ก่อนได้ไหม อัพอะไรไม่ได้เลย ดูอะไรไม่ได้เลย อ่ะ โอเค งั้นไปกันต่อครับ ทางไหนล่ะ ซ้ายหรือขวาอ่ะ ทางนั้นอะไรไปดูครับ ไหนกันนะครับเนี่ย
My clothes. Good.
เสื้อฉัน เยี่ยมเลย
But where's my focus?
แต่ focus ฉันอยู่ไหนล่ะ
It's here.
อ๋อนี่ไง
Okay.
โอเค แหมได้ มาแล้วก็เฟี้ยวเลยครับ
Am I inside the Sacred Mount?
ฉันอยู่ที่หลังเขาแล้วเนี่ย
Only matriarchs are allowed inside.
แต่ ท่าน ผู้เฒ่าอยู่ไหนล่ะ ทางออกจะอยู่ทางนี้นะครับ
I don't see my bow here.
ฉันไม่เห็นอะไรเลยอะ
Or that damaged focus, the one I took off that
focus ฉันน่าจะเสียหาย
killer. Where are they?
พวกเขาหายไปไหนกันหมดนะ ข้างหลังมันคืออะไรผมอยากรู้มากเลยเมื่อกี้ที่ไม่ได้ไปนี่ไง ทางตันครับแหม
I should keep looking.
ฉันควรจะมองหาอะไรบางอย่างนะ ข้างหน้านี้มีอะไรไหมให้เก็บไหมครับเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับ
I'm not gonna find it here.
อ่ะโอเค ตู หมุนเลย เปิดแล้ว ซ้ายขวา ไม่มีอะไรให้เก็บเลยครับ
I'm picking up some kind of signal.
ฉันต้องเก็บบางอย่างมา หรือว่าเผ่าที่เราอยู่เนี่ยเขา
Looks like the ruins I fell into.
รู้ ความลับทุกอย่างครับ
There.
นั่น
With the rest of my things.
นี่คือที่พักผ่อนเหรอ ทำอะไรครับ ธนู ใช้ได้ไหมครับ focus กำลังงงครับว่าอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ โอเคใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ บอกสถานะอุปกรณ์
Now, what can you show me?
ออกมาแสดงให้ฉันเห็นสิ
Ah!
เอ้า สีส้มครับ ของเราเป็นสีม่วงสีฟ้า สีส้มนี่มันคืออะไรครับ สงสัยครับ แตะสักที
All commanders, halt excavations and proceed at once to the mission point.
ผู้บังคับบัญชาทุก ท่าน การขุดเจาะ ถึงขั้นตอนสุดท้าย แล้ว
Avoid all contact with Nora savages, but if you are seen, kill every witness.
หลีกเลี่ยงพวก คนป่า แต่มีพยานที่ เห็นพวกเรา
Target imaging attached.
ได้มีการฆ่า
Do not fail.
แนบรูป เป้าหมายไว้เรียบร้อยแล้วห้ามพลาด เป็นคำสั่งฆ่าครับ
Target imaging.
นี่คือแผนที่เป้าหมายเหรอ แตะไปครับ
Who says I'm like other Nora?
ใครบอกว่าฉันอยู่ที่นอร่า
They saw me through Owen's focus.
พวกเขาเห็นฉันกับ olin เรื่อง focus
How is that possible?
เป็นไปได้ยังไง ความลับเริ่มเปิดเผยครับ
Then make it quick. I'm heading in.
รีบเลย ฉันมาแล้ว
Hold for identiscan.
อดทนไว้ก่อน
You need to stop listening to Ted and start listening to me.
เธอต้องหยุด พูด เทสจะพูดต่อให้ฉัน ฟัง
Where's this from?
เขามาจากไหน
And when?
และที่ไหนนะ เอาละครับ ใครว่า กำลังสงสัยครับ อุ๊ย DNA ตรง กัน
Are you my mother?
หรือเขาคือแม่ฉัน ถูกทำลาย แม่นางเอกเหรอแต่
Why try to kill me just because I look like you?
ทำไมเขาต้องถูกฆ่าฉันด้วยล่ะ
Aloy,
เอล ลอยเธอตื่น
you are awake.
แล้ว
You brought me here?
Quickly, you must follow.
เร็วหน่อยเร็วหน่อยตามฉันมา
To where?
ไปไหน
To the place where you were born.
เราต้องออกจากที่นี่นะ ต้องพาเธอไปที่เธอกำเนิดมา เอาละครับ เป็นเรื่องแล้วครับทีนี้
Are you saying I was born here?
เมื่อกี้คุณบอกว่าจะพา
Inside the mountain?
It is easier if I show you.
ฉันไปที่ ฉันเกิดเหรอ ใช่ ตามฉันมา ฉันจะโชว์ให้เธอดู เอาละครับ จะได้รู้กำเนิดที่แท้จริงแล้วครับ เดินตามไป อ้าว ธนูวาร์ปมาเฉยเลยแหม มีบั๊กครับ ตามไปครับ ตามไป
Why did you bring me here?
คุณนำ ฉันมาที่นี่ทำไม
It seemed you were dying,
ตอน เธอกำลัง
and to die near one's mother is sacred.
ใกล้จะตาย
Lansra fought it, of course, but Jezza sided with me.
พวกเรากลัวกันหมด ลาซ่า หวาดกลัว แน่นอน เจสซี่บอกฉัน
Is my mother here?
แม่ฉันอยู่ที่นี่เหรอ
Am I going to meet her?
It's complicated.
คุณจะพา ฉันจะได้เจอแม่ฉันใช่ไหม
Please, just follow me.
เอาละครับ ลองคุยกับเทซ่าครับ
Does my mother look like me,
แม่ฉัน
but with short hair?
เหมือนฉันไหม
I don't see how that could be.
ผมสั้น ฉันไม่เคยเห็นนะ
You were not born of a woman, Aloy.
เธอไม่ได้เกิดมาจากผู้หญิง เอล ลอย
The mountain is your mother.
ภูเขาคือแม่เธอ อะไรนะ
What are you talking about?
นี่ คุณ พูดอะไรอะ หมายถึงอะไร
Come.
เข้ามา อย่างล้ำอะครับ
What is this place?
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
The Great Chamber,
ห้องที่ สุดยอดที่สุด
where All Mother slew the Metal Devil
แม่ทุกท่าน
and gave birth to you.
ได้ฆ่าปีศาจหุ่นเหล็กและได้มอบชีวิตกับเธอ
Aloy, the Proving Massacre was just the first of many disasters.
เรียบร้อย การพิสูจน์ตน มันแค่ขั้นตอนแรก
The war party we sent after the killers was ambushed and slaughtered.
แต่สงคราม จะต่อจากนี้
But what does that have to do with where I was born?
แต่อะไรล่ะที่ทำให้ ข้าเกิดที่นี่
My hope is
ข้าหวังว่า
everything.
น่าจะเป็นทุกอย่างนะ
This is where we found you.
นี่ เราเห็นเจ้าที่นี่
We heard your cries,
เราได้ยินเธอร้องไห้
came to look,
แล้วก็เดินเข้ามา
and there you were.
เจอเธอนอนอยู่ตรงนี้
Just lying there?
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
Yes.
ใช่
You mean I came from behind the door?
คุณหมายถึงฉันมา จากหลังประตูนั้นใช่ไหม
Always that is what I have believed.
ทาง ที
That you came from the womb of the mountain.
่ ไม่รู้จะเชื่อหรือเปล่านะ
A gift from All Mother herself.
แต่เจ้าเกิด มาจาก ท้องของภูเขา เป็นของขวัญจากพ่อแม่ทุกท่าน
But others, like Lansra,
แต่มีบางอย่าง
feared that a darker power put you here.
ลาซ่า กลัว ว่าความมืดจะมอบพลังให้กับเจ้า
Not a gift, but a curse.
มันไม่ใช่ของขวัญ แต่มันเป็นคำสาป
But this isn't a goddess.
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดี
Aloy!
เอลอย
It's a door.
นี่คือประตู
With people behind it.
ผู้คนอยู่ข้างหลังนี่เหรอ
My mother?
และแม่ฉัน
Oh.
ประตูเปิดแล้วครับ ตัวอะไรอยู่ข้างหลังครับ
Hold for Identiscan.
The goddess speaks.
พระเจ้า พูดแล้ว
Just like the woman I saw.
ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันเห็น
Error. Alpha Registry corrupted.
ระบบขัดข้อง การเข้าถึงอัล ฟา
Identity cannot be confirmed.
เกิดการเสียหาย
Entry denied.
ไม่ระบุเอกลักษณ์
No, no.
ไม่เปิดทางเข้า ไม่ หน้าไม่ตรงหรือเปล่าครับ
Please.
ได้โปรด ถึงกับคุกเข่าแล้วครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเจอแม่ครับ ว่าตัวเองเกิดมาได้ยังไง น่าสงสารจัดครับ ต้องการรู้คำตอบครับว่าแม่ตัวเองนั้นเป็นใครครับ หรือตัวเองเกิดมาจากไหนครับ คนบ้าอะไรจะเกิดมาจากภูเขาครับ
Aloy, All Mother spoke to you
เอลอย พระแม่ทุกท่าน
as if she knew you.
บอกเจ้าเหมือนกับ ว่าเขารู้จักเธอ
Were you not listening? It didn't recognize me.
คุณไม่ได้ฟัง
Because of corruption, the goddess's own words.
เขาไม่ได้รู้จัก ฉันสักหน่อย เพราะการ คอร์รัปชัน
Surely, if you heal this corruption, she will see you clearly.
พระเจ้าได้บอกไว้ ถ้าเจ้ารักษา ความเสียหายนี้ได้
And how would I do that?
เจ้าจะได้รู้ ต้
You said you've had visions of a woman with short hair.
องทำยังไง ฉันบอก แล้วในวิสัยทัศน์ผู้หญิงผมสั้นนั่น
The killers came for me because I look like her.
เขาถูก ฆ่า
But their power is overwhelming.
พลังนั่น มัน มากมายนัก
Is there no other trail to follow?
Olin.
Olin
He was one of the outsiders. The night before the proving.
เขา อยู่ข้างนอก ในคืนนั้น ตอนที่ประกาศ
The killer saw me through his eyes.
ตน เขาเห็นในการฆ่าทุกอย่าง
He lives in Meridian.
เขามีชีวิตที่เม ริเดียน
So you will have to leave the sacred land.
เธอจะออกไป
I've been an outcast all my life.
ฉันเป็นแค่คนนอก
Why not an exile too?
รีด ชีวิตฉัน
Shh. There is another way. Come,
มีอย่างอื่น ในทางนั้น
and we will make it so.
ตามมาฉันจะพาเธอไปดู เอาวะจะพา ไปไหนแล้ววะคุณผู้ชม
You said the tribe is on the brink of extinction.
คุณบอกว่าชน เผ่าไม่ได้เกิด
What happened?
After the massacre at the Proving, a great war party was sent after the killers.
การสูญ พันธุ์เกิดอะไร ขึ้น มันคือการ ประกาศตน
Less than half survived.
และการบอกกล่าวในเรื่องการฆ่าในการเอาชีวิตรอด
How was the war party defeated?
ทำไมต้องมี สงครามกันด้วย
The killers do not fight alone.
การฆ่า
Somehow they have a power over the machines, corrupting them, driving them mad.
จะไม่สู้คนเดียว มีพลังบาง อย่างในพวกเครื่องจักร
So the killers got away?
Yes.
ฉันต้องฆ่าอีกใช่ไหม
And now the only plan my sister matriarchs can agree to
ใช่และตอนนี้ ฉันมี แผน
is to sing the Hymn of Atonement and beg for All Mother's mercy, as though she would not want us to help ourselves.
ที่ให้น้องสาวฉัน ฉันคิดว่าเขาต้องไม่ต้องการให้เธอช่วย
Then,
นะ
what's your plan?
This
และแผนคุณคืออะไร
was my plan, to show you where you were born and loose you
แผน ฉันคือ พาเธอไปในที่ที่
to follow the destiny All Mother intended for you.
เกิด และเธอต้องตาม พ่อแม่ทุกท่านกลับมา
The other High Matriarchs are waiting for us. Let me do the talking.
ผู้อาวุโสขั้นสูงรอเธออยู่ข้างนอก ใครล่ะครับผู้อาวุโสขั้นสูงนี่ยังสูงไม่พออีกเหรอครับเนี่ย
It is done?
Yes. I showed her.
ใช่ ฉันบอกเธอแล้ว
Sisters, the goddess spoke to Aloy,
เอาละ พระเจ้าคุยกับเอล ลอย
told her to heal the corruption.
เขาบอกถึงเกี่ยวกับการคอร์รัปชัน
Ha! But how is she to do that?
แต่เธอ ต้องทำยังไงล่ะ
She will have to journey beyond our sacred land.
เธอจะเกิดใหม่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์
A seeker?
ผู้แสวงหาเหรอ
If the goddess spoke, it must be so.
พระเจ้าได้บอก
You would name this thing a seeker?
มันก็ใกล้แล้วสิ นี่เธอ
Sister!
จะ บอกว่าเขาเป็นผู้แสวงหาเหรอน้องสาว
For once, Lansra, join with us.
หนึ่งเดียว ลา ซ่าเขาต้องร่วม
This will be your sin, not mine.
กับเรา
Send her seeking, and may she never be seen again.
ข้าไม่คิดว่า เขาจะเป็นผู้แสวงหาเราอาจจะไม่ได้เจอเธออีก ไม่เคยมีความเชื่อถือเลยครับตั้งแต่เด็กจนโตครับยายป้าคนนี้
Aloy, by the holy grace of the One Goddess,
เอลลอย ประตู แห่งความศักดิ์สิทธิ์
we hereby anoint you a seeker of the Nora tribe.
พระเจ้า เจ้าคือผู้แสวงหาในชนเผ่านอร่า
No barrier can now stay you from your sacred task.
ไม่มี อะไรที่จะมาหยุดยั้งให้ เธอเธอคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้พระแม่
May All Mother protect you and sustain you.
ทุกท่าน
Stay true.
ปกป้องเธอ จงอยู่กับความเป็นจริง
I will make ready for the hymn.
ข้าอยากให้เจ้าเตรียมพร้อมสำหรับ อะไรล่ะไข่วะน่ะเต็มไปหมดเลย
Our hopes lie with you.
เราฝากชีวิตไว้กับเจ้าแล้ว โอ้โหนี่คือความหวังของหมู่บ้านครับ นี่คือที่มาของความหวังหมู่บ้านครับผม
Teersa, what's a seeker?
เทซ่าอะไร คือผู้แสวงหา
You are. And here is your mark.
เธอคือ
In times of great need,
หน้ากาก
the High Matriarchs may anoint a seeker,
นี่คือ เวลา ที่ดีที่สุด
a worthy brave sent forth to accomplish a great purpose,
พระแม่ เบื้องสูง ที่ผู้แสวงหาผู้กล้าทุกท่าน
no matter where that purpose might take her.
นั่นคือจุด ประสงค์
Even beyond the borders of the sacred land?
จุดประสงค์ของ เรา ก็คือของเธอ
Yes.
ข้าต้องไปเกิดใหม่เหรอ
And with the right to return when you are done, or as the need arises.
เจ้าต้องกลับไป หรือไม่ก็มีชีวิตที่ใหม่ เอาไงดีครับ ต้องคุยเลยไหม
You said the Nora sent a war party after the killers.
ต้อง เธอบอกว่านอร่า
Yes.
บอกว่าสงครามจะเกิดขึ้นใช่
But it was ambushed and overrun. Very few escaped alive.
แต่มันจะไม่มีทางหนี
And most that did were wounded.
และจะไม่มีทางรอด
Do you know where the killers went?
แต่เราจะมีทางที่ชนะ
No. But you could ask Varl,
ไม่ เหล่าผู้กล้า
one of the braves guarding the gates of the Embrace.
ปกป้องประตูแห่งดวงใจ
He survived the ambush.
เขาเผชิญ
He would know more.
เขาจะทำทุกอย่างเขารู้ทุกอย่าง จะไปยังไง ครับ
I should be on my way.
คุย นานไปแล้ว และ
From here,
ฉันควร
you must go to the gates of the Embrace.
เดินตามทางฉันใช่ไหมจากนี่เธอต้องเดินไปที่ประตู
Speak to Varl, and he will point the way to Meridian.
แล้วคุยกับวาล และเขาจะ
If any Nora tries to stand in your way, Aloy, make sure they know you are a seeker.
บอกทางไป เมริเดียน ชนเผ่าโนล่า อยู่ในการตัดสินใจของเธอแล้ว
Oh, I will. Thank you, Teersa,
โอเค
for all you've done.
ขอบคุณเทซ่า
May All Mother bless you and watch over you.
ขอให้พระแม่ทุก ท่านมอบพร ขอให้มองเห็นเจ้า โอเคครับ
Nora faithful,
เรา ได้กลายเป็น ชนเผ่า
we will soon begin.
อย่างเต็มตัวแล้วครับผม
Purify your hearts.
แต่เราต้องไป ไหนต่อครับ
Soon we will beg forgiveness for the sins that brought such misery on the tribe.
ต้องไปคุยกับ ไปดู สงครามไปดู
When we hear the matriarchs lift their voices, we will join ours to theirs.
การ จู่โจม อะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ
The outcast girl. So she survived her wounds.
100 กว่าเมตรเลย เก็บของก่อนนะครับ ขอดู skill สักครู่ครับผม อันนี้จะเป็นการทำลายของเราได้ชิ้นส่วนมาครับ เอาจัดเลยครับสายฟาร์ม อันนี้อะไรเอ่ย โอเคครับ เพิ่มของพิเศษในการค้นหาในตัวครับ เยอะครับขึ้นครับ ฮิวจัดเลย ต้องอัพอันนี้ใช่ไหม แล้วเราจะถึงได้อันนี้ใช่ไหม โอเคครับ โอเคเก็บไว้ก่อนครับ ดูอย่างอื่นสิ เกาะล่ะสร้างไม่ได้อีก อันนี้อะไรครับ เปิดเลยโอ้โหเก็บยับครับ มีแต่ของแปลกๆทั้งนั้นเลยครับ ไปกันต่อครับ
She saved many lives. The tribe is lucky to have her.
เธอช่วยชีวิตทุกคนไว้นะเนี่ย เอาละครับ เริ่มได้รับการชื่นชมจากคนในหมู่บ้านมากขึ้นครับ โอ้ย ฝนก็ตกครับ หิมะก็มี เก็บก่อนครับ เก็บ เอาไว้ทำธนูครับ ลูกธนูไฟหมดแล้วเดี๋ยวจะแย่ครับ ถึงแล้ว นั่นอะไรเอ่ย เก็บยาครับ
The outcast approaches.
เอานี่ไง
Ignore her.
ใครมาเรียกอีกครับ
Continue to report.
Teb?
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
There are rumors of a demon loose in the Fringe.
อ๋อเจ้าเทพนี่เองครับ
A thing of dark metal that corrupts every machine it touches.
ไปขึ้นไป
Where did it come from? They say...
I need the gate opened.
ฉันต้องการให้เปิดประตู
Since when has any outcast's need been my concern?
I recognize you from the proving.
ฉันชื่นชมนายนะ
You saw Boss shatter my trophy,
จากการที่พิสูจน์ ตน
and you did nothing.
ฉันเห็นบาส
You would speak ill of the dead?
เธอพูดถึงอะไร
Truly you have no shame.
พูดถึงคนที่ตายไปแล้วเหรอ
I nearly put an arrow through your eye.
And you threaten me in front of witnesses?
ฉันเอา ธนูทิ่มตาเธอได้นะ
When the High Matriarchs hear of this, you'll be an outcast all over again.
เธอกับฉันน่ะเหรอ มันยังห่างกันเกิน ไป ผู้อาวุโส ถ้าได้ยินสิ่งนี้ เจ้าก็คือคนนอกรีตเหมือนเดิมนั่นแหละ
I've been anointed a seeker,
ฉันคือผู้ แสวงหา เปิดประตูเดี๋ยวนี้
so open the gate.
You,
เธอน่ะเหรอ
a seeker?
ผู้แสวงหา เทซ่ากับเจซ่าบอกมาเหรอ
Have Teersa and Jezza gone insane?
มัน ยังเลวร้ายไม่พออีกเหรอที่นำพาเธอเข้ามาพิสูจน์ตนในนี้
Bad enough that they let you run in the Proving. But to nurse you back to health inside the sacred mountain?
คงต้องหาพยาบาลมารักษา
<sighs> No wonder a curse is upon us and children lie dead under cairns of stone.
ไม่มีชัยชนะ แต่คำ สาปจะมาสักวัน เด็กจะล้มตายกันหมด มันต้องตบปากสักทีครับ ไอ้ตะลุงคนนี้นี่
How can you be so heartless? I fought beside those children, shoulder to shoulder and back to back.
เมื่อไหร่คุณจะเปิด ใจ หรือจะ ต้องหลัง
I saw them fall.
ชนหลังไหล่ชนไหล่กัน ล่ะ
If even one of them had been true Nora,
ถ้า วันหนึ่งนอร่าเปิด เผยความจริง
they would have put an arrow in your back.
พวกเขาจะเอาธนูปักหลังเธอ
Resh, come on.
เลส
Silence!
เงียบก่อน
I am your war chief.
ฉันกำลัง วิเคราะห์สงคราม
And I am a seeker anointed by the High Matriarchs.
อยู่ และฉันคือผู้แสวงหา
So open the gate, and I will be on my way.
ผู้ อาวุโสบอกให้ฉันมาเปิดประตู
The sooner you're gone from here, the better.
รอไปก่อนเถอะ จงอยู่ที่นี่ซะ
What was that?
นั่นอะไรน่ะ ใครมาครับ ตัวอะไร เดี๋ยวไอ้วัตเชอร์ครับ ตัวอะไรเอ่ย วิ หูย
The demon!
นั่นมันปีศาจ
Sound the alarm!
สั่นกระดิ่งแล้ว สั่นระฆัง โอ้ย ตัวนี้เก่งว่ะ อุ้ย มาเป็นพวกได้ด้วยครับ
By the goddess, what's it doing to them?
พระเจ้าเอ้ย มันมาจากไหนเนี่ย
Control.
เราควบคุมมันได้เหรอ ยิงเข้าไปครับโอ้โหไม่สะทกเลย
Brace yourselves!
จัดการมัน โอ้โหมันพังประตูเข้ามา มันจะพังประตูเข้ามา
What have you brought on us now, you motherless curse? Kill them, Braves! Kill them all!
ฆ่ามันเหล่าผู้กล้าฆ่ามันทั้งหมด
Braves,
เหล่าผู้กล้าทั้งหลายเต็มตัวให้พร้อม
ready yourselves! Today we fight a curse, a demon!
วันนี้เราจะสู้กับ ปีศาจ
All Mother, give us strength!
ขอให้พ่อแม่ทุกท่านมอบพลังให้แก่ข้า
Won't be long. Gotta get in position.
โอเค
Here it comes.
เก็บก่อนเก็บก่อน หมด
Attack!
ครับเลย ครับครับ
Watch the Striders! It's driven them mad!
สไปเดอร์เหรอ นี่ไงนี่ไงแทงซะแทงซะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเล็งเราว่ะคุณผู้ชม นี่ไง ตายไหม โอ้ยโอ้ยไอตัวนี้เอาเรื่องไปดีกว่า ตายซะเฮ้ยโอ้โห ลบ ลบโอ้โหกะว่าจะ perfect ซะหน่อยครับ โอ้โหหนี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  ไปโจมตีตัวอื่นบ้างก็ได้นะโอ้โห โอ้โห โอ้ย มัวไปหมดครับตอนนี้ เกือบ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  เกือบเกือบเกือบ โอกาสแล้วยิงเลย ยิง ยิง หนีหนี หนี หมุนหลบครับหมุนหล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 บ หมุนหลบ หมุนหลบหมุนหลบ หมุนหลบ หมุนหลบโอ้โหหมุนอย่างเดียวครับหมุนหลบอย่างเดียว โอกาสแล้วก็ ยิง ยิงไปที่จุดอ่อนมัน เฮ้ยโอ้โหขนาดนี้ยังโดนอีกครับ จบมาพ้นแล้วนะยังโดนอีก โกงไปหรือเปล่า เก็บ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 แล้วไปจำ จำ focus ยิง สีม่วงตรงนี้แหละกำลังดี focus อีกทีแล้วก็ยิง อะไรเรา ยิง ยิงที่จุดอ่อนมัน เอ้ย ครับก่อนครับธนูไฟครับธนูไฟ โอ้ย อะไรเก็บต้นไม้แล้วครับธนูจะหมดแล้ว จะเก็บไม่ได้จังหวะไม่มี ตามไม่เลิกเลย อุ้ย อุ้ยโอ้ย เอ้ยม้วนม้วน กลับบ้านก่อนครับ พักหายใจหายคอกันหน่อย สู้ยันมืดเลยตอนนี้ ฉันเห็น จุดอ่อนมัน ใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว หนีก่อนหนีก่อนเอ้ย โอกาสแล้วก็ยิง โอ้ย ยิง อะไรเราหนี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  ยิง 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 เอ้ยโอ้ย ยิง โอ้ยโทษทีนะพวก อือ อือ focus แล้วก็ยิง ยิง focus อีกหน่อยเอ้ย ยิง อุ้ย เรียบร้อยไหม ระทึกไปเลยครับคุณผู้ชม
One of these things marched with the killers at the Proving.
มัน ยังถึกครับ ยิงแทบไม่เข้าเลยครับ เก็บครับเก็บเก็บช่วงกอบโกยเราต้องเก็บเข้าไว้
How does a machine like that take control of all those Striders?
ครับ เก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บ ตัว นี้
How does it
น่าจะได้ ของดี
possess other machines?
We have what we need here.
นี่ไงล่ะ
How'd you do it? Show me. You made them obey you. But how? This.
อะไรเอ่ย อันนี้มัน
You did it with this. It's connecting to my focus.
อันนี้ที่เชื่อมต่อกับ focus นี่
Then I could use this?
ใช่
It's worth a shot.
ฉัน สามารถจัดการกับมันได้
Couple loops of wire.
ติดไปที่ ธนู
Looks like it'll hold. I just need to test it.
เราต้องหาที่ทดลองแล้วแหละ
Aloy, how did you do that?
Aloy เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเทพเหรอ
Teb? What are you doing here?
นายมาทำอะไรที่นี่
You're a Stitcher, not a Brave.
I came to help defend Mother's Watch.
ฉันมาช่วยพระแม่ทุกท่าน
But I never imagined I'd see anything like this. You killed that demon.
เธอฆ่าปีศาจ นั่น
Pulled its guts from the carcass.
และช่วยหมู่บ้านนี้ไว้
The way it controls other machines.
มีทางไหนที่จะควบคุม พวกเครื่องจักร
I think I figured it out.
นั่น ฉันคิดว่าคง
But I need to test it on a machine.
ต้องหาลองสักตัวหนึ่ง
Plenty of striders along the path to the gates of the Embrace, I guess.
เดินไปตามทางจะเห็นสไตเดอร์
Exactly. And the gates are where I'll be headed anyway.
เยี่ยมเลย
I need to speak to Varl.
หน้าประตู นั่น ฉันคงต้องไป
I always knew you were different, Aloy, but
คุยกับวาว
But what?
เธอรู้ว่าทางนั้น มันอันตราย
I think you're a blessing from All Mother, no matter what Resh says.
แต่ ฉัน ขอให้พระแม่คุ้มครองเธอ
Thank you, Teb. But I have to go now.
ขอบคุณ เทพ
I know you do.
แต่ฉันต้องไปก่อน
And my thoughts go with you.
ฉันรู้ เธอต้องผ่านมันไปได้ อ๋อ
Braves!
โอเคครับ
I want that gate repaired immediately.
โหเสียพลัง ไปเยอะมากครับ
I don't care if you have to bandage it together. I still can't believe what you did to that demon.
ขอคุยกับ เทพหน่อย ดูรายการ unlock ครับ เต็มไปหมดเลย เจ็บท้องเลยครับ ตูเมื่อกี้ถึงก็เจ็บท้องเลย ดู skill หน่อย มีอะไรเพิ่มมาไหม นี่ครับ เพิ่มช่องเก็บยาครับ นี่เป็นไว้ focus นะ โอเค นี่ up แล้ว up แล้ว โอเคครับ skill หมดแล้ว มุ่งหน้าครับ มุ่งหน้าไป skill unlock แล้วเหรอ อะไร unlock อ่ะ Fast travel pack ครับ ใช้ได้หรือเปล่า มีให้ใช้ไหม
I need to find a machine and see what this device can do.
ฉันต้องไปพบพวกโลหะพวกนั้น save ก่อนเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ ผมต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ GG-GAMER นะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับผมใน part หน้าครับ See you soon.